ไป
จะเล่น story mode ปะ
เอ้า อ่ะได้ story mode ก็ได้ไป
Broken ใจแตกสลาย
เรามีชื่อผู้ป่วยไหมวันนี้
เดี๋ยวก็ได้รู้ ชื่อว่าบ๊อบ
บ๊อบอีกแล้วเหรอ
หัวใจของบ๊อบอยู่ ฝั่ง
<laughs>
อยู่ในทางฮะ
บ๊อบคนเดิม
เฮ้ยใครเขาผลักหัว
จิมอุ้ย จิม จิมอุ้ย
เฮ้ยกูกดไม่ได้
ต้องเข้าทอนนี่เห รอ
story mode Heartbroken
ต้องเข้าท่อนี่เหรอ มันเข้าด้วยกันได้ไหมเอาแล้วกูออกมาทำไมอ่ะ
อ่า
กด E เลยที่ไม่มันเข้าท่อเดียวกันไม่ได้เหรอ โอ้ my god หลุมอะไรครับเนี่ย
Heart is on its way out. Luckily, our bioreplicator unit, the Brew,
โอ้ยเฟรมร่วงเลย
has produced a replacement. The Brew is our greatest achievement and works almost perfectly.
ชูมือขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้
เดี๋ยวมันชูมือไงอะเนี่ยเหรอ
ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ไป
มันหาปะวะไม่หาค่อยตัดออก
<laughs> อันนี้เราต้องมาผ่าตัดบ๊อบใช่ไหมคุณอีคิว เดี๋ยวหยิบกระเป๋า
ใช่แล้วเราต้องเอาหัวใจเขาออก
เอาออกเหรออันใหม่
แล้วใส่อันใหม่ ก็น่าจะไปห้องที่ใหญ่สุดอะแต่เราเดินสำรวจเดินเล่นเนี่ยห้องเนี้ย
นี่เหรอ เฮ้ย นี่อะเท็ดดี้
surgery
เท็ดดี้
เออ มีจดหมายอันเนี้ยแหละ
ต้องอ่านด้วยเหรอ
หนังสือ
ไหนเขายังไม่เปิดให้เราเข้าไปเลยอ่ะ
ต้องคุยก่อนมั้ง อ๋อต้องเอาคีย์การ์ดเนี่ยที่มันโชว์ในจอเราไปหา
หาคีย์การ์ด
อ่า
โซนปาดแม่งปาด
อ๋อนี่ไงเจอละ
เอา
มีตั้งสามอัน
ไหนหน้าตาเป็นยังไงขอดู หน้าตาเป็นยังไงคุณดีคิวคุณหมอ เดี๋ยวเรากูก็จะเอาเดี๋ยวเรามือพิการดิกู โอ้ย ยังเหมือนสบู่เลยเอา
เฮ้ยงู
เอ้ย
งูฉกเลย
ไปดีกว่า
เฮ้ยกดปุ่มหน้านี่เข้ามา
เอ มาเดี๋ยวกูลืมเท็ดดี้ไปข้างนอก ช่างมัน
อืม
ด้านไหนคือบ๊อบ
ต้องกดปุ่มตรง
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเหรอเนี่ย
Someone's messed with the fridge door.
ต้องหาอีกอันหนึ่งเหรอ
ใครบางคนมัน เออต้องหาอีกอันแต่ว่าเรา
แล้วอีกอันหนึ่งคืออยู่ไหน หรือมันใช้จากห้องนู้นได้ไหมหรือว่ายังไง
ปุ่มอะไรวะ
ก็เมื่อกี้เห็นบอกว่ามี3อันใช่ไหม
ใส่ของ อันนี้ นี่หยุดเลือด
หยุดเลือดนะ
อันเนี้ยให้เลือด
อันนี้ให้เลือดโอเค
ใช่ก็คืออันนี้ยาชา
ไปหาคีย์การ์ดก่อน เออใครพูดอะไรวะน่ะ
เดี๋ยวกลับมาก่อน
อ๋อขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
Never too soon to plan ahead.
คือเราต้องปีนช่องนี้ไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่คนที่เขามาคุยกับกูตะเกียบอยู่ในช่องนี้ แล้วไปไหนแล้วอะ
โอ้ยมือขาดมือขาดโอ้โอ้เอายัง
มึงปีนกลับขึ้นไปเหรอ เออ
เราต้องทำยังไงอะถ้าในเรื่องอันนี้
นี่ไงเจอละ
นี่เหรอลุงหนวดนี่เหรอ อุ้ยกินเหล้าด้วยนะเนี่ย
ไม่เขาเป็นผู้หญิง
เอาเหรอ เอาแล้วปิดประตูใส่กูอีก
เอ้ยกูเห็น ชะประแชร์ อะไรวะเรียกว่าอะไรวะ
มันเจ มันใจ
อ้าว มีแค่นั้นไม่พอต้องมีหัวใจด้วยเหรอ อ๋อใช่ไปเรียกบ๊อบเลยดีกว่า เรียกอะไรเปล่า
Bob awaits you.
เออ
Check the diagnostic scanner to see what's ailing him.
อ้าว
ปุ๊บเจอกับบ๊อบ
ทำยังไงอะครับอะบ๊อบไม่ตื่นก่อนนะเพื่อน ทำใจดีไปบีบคอทำไมบีบคอ
เอ้ยกูจำได้มันมีของเพราะกระดูกอยู่ตรงนี้
บีบคออุ้ยอาจจะ ไอคิว
ทำอะไรอ่ะ ภูมิ มึงไปเด็ดหัวเขามา ภูมิเอาไปใส่เหมือนที่เดิมเรื่องมันไหลอยู่เออ
อุ้ยเอา กูกำลังบีบคอเขาอยู่เลย
ไปเอาไซริงมาฉีด
โอเค
น้ำใส่
โทษทีเฮ้ยแล้วหยุดนิ่งๆได้ไหมเรามือเนี่ยมันเป็นไรฮะ
โอ้ย
โทษ
กูทำแต่กี้กูทำเพราะกูฉีดน้ำใส่มันอะ
ต่อ ต่อไงอะ
เอาข้อต่อไปตรงแขนนะเออ
โอเค ทำใจดีๆนะบ๊อบไม่นะเข้าใจไหม ฮะ ทักทีดีมั้ง เนี่ยจิ้มจมูกแม่ง อุ้ยสมจริงจัด ต้องหาอะไรมาแงะมันใช่ไหมคุณหมอ
ใช่กูจำได้มันมีของแง่อยู่
นี่แล้วเจอละ
เอาอะไรมาขาเก้าอี้เหรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาแขนขาดชิบหายละ เฮ้ย
เดี๋ยวมองอีกแล้วเหรอ
ขาดสองข้างแล้วครับเนี่ยต่อได้อุ้ยเราไป นะเราต้องช่วยกันรักษาบ๊อบใช่ไหม
ภูมิภูมิภูมิ
ฮ่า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 
โอ้โหปะแจให้มาดี
เขียนขัดง่ายจังอะ
ๆเลือดเขาจะหมดแล้วผมไปเอาน้ำมาฉีดดิ
นะมาฉีดนะโอเค สีแดงใช่ไหมครับ
เออเรียกได้อีกแค่สองอันนะจะหมดแล้ว
ไม่ฉีดไงจิ้มไปเลยเหรอ
ใช่จิ้มอย่าไปให้หัวเขาหลุด
เดี๋ยวไม่ จิ้มไงวะ
ใช่แล้วก็เอาไว้ตรงเฉยๆ
อ้าว
แล้วน้ำมันค่อยไหลไป
อ้าว เอาเดี๋ยวเสียงไหลๆยังไม่ได้จิ้มเลย โอ้ยลำบากนะครับชีวิต นี่นะ
<laughs> ตรงไหนไม่
ไม่ไงฉีดง่ายดีตรงเนี้ย เดี๋ยวก็โยนเนาะ เดี๋ยวมันเลือดเขาน้อยจังวะ
ทำบ่อยอะ
มันเขาหลุดง่ายจังอะ เราจะหาอะไรมาสะเดาะเขาอะ
ปัจจัยที่กูออกมา
ผมพานะ
อยาอยาอยา
ผมพาผมพาผมพา เย้ เฮ้ย
ภูมิไปหยิบไปยาชามาดีกว่าว่า
นี่ไงหยิบให้มีประโยชน์
ทำผ้าขึ้นมาเลือดเท่าไหร่เราจะได้หยุดทันเออ
เออ เออ ไม่เป็นไรวางก่อน
ใส่เขาไว้เหมือนเดิม
วางก่อนวางก่อน
เอาวางไว้ก่อนก็ได้เพราะเราต้องใช้ที่หลัง
ชาสีเหลืองใช่ไหมครับอันนี้ อะไรไงหยิบไปแล้ว
ใช่ใช่
มันจิ้มเพื่อนไม่ได้หรอวะ นี่เด้
ดีนะ
โถ่เอ้ย บ๊อบบอกกูแล้วอะไรบังหน้าบ๊อบเลย อุ้ย มันอย่างนี้ได้เหรอ อุ้ยเขาจะไม่ตายอ่ะเนี่ย
ไหลอยู่ไหลอยู่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
อะไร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 
เนี่ย เลือดบ๊อบไหลอยู่
ฉีดฉีดเออ
หยุดยัง ยัง หยุดเลยใช่ปะ แต่
เฮ้ยมันไม่ต้องผ่านเลยเหรอคือหยิบได้เลยเหรอหรือว่าไง
เราเอาแค่หัวใจอะเดี๋ยว
อ้าว แล้วกูลื้อหมดไส้หมดพุงบ๊อบเลย เราต้องหาอะไรมาตัดขั้วมันหรือเปล่า
ภูมิหยิบใส่ยาชาขึ้นมา
นาชา
อยู่ในเท้ากู
โอเค
เอาฉีดแล้วรีบฉีดแล้ว
เดี๋ยวเราฉีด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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา สู้
ไปหยุด
ต้องเอาหัวใจอันใหม่เข้ามาเหรอ
มาหยุด
ใจเย็นไว้นะ เดี๋ยว
เราต้องใช้หัวใจเก่าเขาด้วยแต่ที่กูหยิบออกมามันไปไหนเราไม่รู้อะ
นี่ไงนี่นี่นี่ ใช่ไหม
นั่นปอด
เอา มึงโยนไปไหนน่ะ
ไม่ได้โยนดิ ล่าสุดที่กูรู้กูหยิบออกมาแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้อะ
มันอยู่ในซอกนี้ได้ไงวะ นั่นปอด เอาหัวใจบ๊อบหาย บ๊อบนายตายแล้วนะนายไม่มีหัวใจ
เออ
อ่ะโอ้ชิบหายละ
แฟนเราทำใหม่เลยด้วย
<laughs> ได้อยู่บ๊อบบอกได้อยู่
ไปไหนได้วะ
อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
นี่หรือนั่นคือเออ
หลุดง่ายจังครับ
หรือนั่นคือหัวใจวะ แต่มันดูเล็กมากเลยนะ
อันไหน อันไหนนี่มันตับไปใช่หรอ นี่มันไส้เนี่ย โอ้ยแล้วมือมันติดอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมือติดเอา เออใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่นะไม่นะไม่ไม่นะจีคิวไม่นะ
อืม
บ๊อบจะตาย
<laughs> เออเริ่มใหม่ดีกว่า
บ๊อบตาย
ผมนะ
<laughs> ไม่มั้งแค่ เปลี่ยน
ไม่ได้
Poor Bob's heart is on its way out.
ยากเกินไป
<laughs>
Luckily, our bioreplicator unit, the Brew,
เอาละฉันจะไปหา
has produced a replacement.
คีย์การ์ด
The Brew is our greatest achievement and works almost perfectly.
อันหยิบไปแล้วใช่ไหมหยิบไปเพิ่มสักอัน บ๊อบมาเลยด่วนๆ
Bob awaits you. Check the diagnostic scanner to see what's ailing him. Someone's messed with the fridge door.
เออใช่ไปอ่านในเรื่องดีกว่า
อะไรผมรักษาบ๊อบเอง
Ah, my old office. I rather miss it.
ไม่นะบ๊อบทำใจดีๆไว้นะ
เอ้ย ฟังนะ อย่าไปเชื่อสิ่งที่ไอ้นั่นพูด นายไม่รู้ว่าต่างสามารถทำอะไรได้บ้าง ฉันต้องไปแล้วดูแลตัวเองด้วย
ดีมีคนแปลให้
เฮ้ยคราวที่แล้วไม่ได้แปล อ่านไม่ทันได้อ่านรอบสองครับ ถ้าคุณอยากทำเปล่า
นี่ไงเสร็จแล้วเนี่ย
แต่พอหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ไปหยิบยาก่อน
ต้องใช้ยาด้วยเหรอครับ
ใช่
เฮ้ยบ๊อบอยู่นิ่งๆได้ไหมวะฮะ โอ้ย โอ้ยตกอ่ะ
ภูมิรับนะ
ไหนเอา
ไม่เอามา ภูมิรับนะ
มา ไปแต่แล้วนะ
ภูมิรับนะ
บุญหมาเนี่ยมา
เฮ้ยกูไปวางบนโต๊ะนะ
โอ้ยมันหยิบยากจังครับ วางไว้ใกล้ๆเลย
จะหยิบแค่ปอดนะโอเคปะ
โอเค แค่ปอดใช่ปะ
เลือดไหลอยู่ปะ
ไม่ไหลนะ
เลือดไหลอยู่เลือดไหลอยู่เลือดไหลอยู่เลือด เราโบกเราเอาแค่ปอด แล้วเราก็เอาลงหัวใจมาแขนหลุด
เราต้องเอาหมดเลยนะเขาจะได้ไม่รู้ไง ดีเปล่า
คุ้ม
หัวใจหัวใจ
ยาชา
จะหยิบ
ยาชาไอ้ยา
เอาอะไรสู้ๆให้หัวใจก่อน
อยู่ไหนวะอยู่นี่
หัวใจเทิร์นไปเทิร์นหัวใจก่อน เอาแล้วคีย์การ์ดอยู่ไหนข้างบน ไม่นะ
Never too soon to plan ahead.
โอเค
การ์ดเหรออยู่เจอยัง
นี่ไงหยิบมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเก้าอี้มาทำไมอะ โดดลงไปเลยครับมาแล้วครับอันนี้
ตามมาบนโต๊ะเลย
ตืด
Julian,
ทุเรียน
you know arms and legs don't belong in there.
โอเค แล้วมีอันเดียวด้วยนะ
เออ
I'm sure it is, but secret projects on your own time, please.
ไม่เสียงก็เหมือนโดนขังอยู่เลยอะ
สะกดจิต
อืม
<laughs> เขียวเสียเวลาต้องมาเจออะไรอย่างงี้อุ้ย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  เดี๋ยวนะกูเกิดความสงสัยในใจเดี๋ยวนะกู
โอ้ขาอื่นไปต่อให้เขา
มันได้ใช่ไหม
A very fine
ได้
เอาแล้วเอา
surgery, and he still has all his limbs. Excellent.
โอ้โหผมเริ่มแบบไขข้อสงสัยความในใจอยู่เลยครับ
I'm sorry for the hiccups with the doors and such.
ไม่ต้องใส่ อย่างอื่นเข้าไป
These rooms were designed to test your surgical abilities, <laughs> but I guess we've still a few kinks to iron out. Julian, I've got a job for you.
เย่
เย่ยิ้มแล้วเย่
เดี๋ยวคุณหันหลังให้กล้องแล้วเนี่ย <laughs> เอาเอนี่คืออะไรเอากระมังด้วยเหรอ
อย่าเสียเลือดเยอะกว่า700 มิลลิลิตร
อ๋อ
ซึ่งเราเสียไป900นะ เดี๋ยวเราก็ผ่าน